สวัสดีครับ มื้อนี้ได้เมนูมาเก็บผักขี้เหล็กนะครับ เก็บผักขี้เหล็กแถวบ้านนี่แหละครับ หาว่าสิไปแกงใส่หนังงัวครับ หนังงัวซื้อมาหลายมื้อเลยแล้วครับ มันเหลือนะครับ ไปเก็บผักขี้เหล็กกันครับ นี่ละแถวบ้านนี่แหละครับ
ไปกลับเมือเด้อ ไปกลับเมือ
สวัสดีครับ มาแต่ไสครับ
มาที่นี่เลย ติดหน้านี่ เมื่อ
โอ้ ยายแล้วเมื่อยบ่ย่าง ย่างหลายก็เมื่อยบ่ หาเก็บผักขี้เหล็กไปแกงก่อน ขออนุญาตไปถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับ เพราะว่าผมต้นมันอยู่ห่างกันแฮง ขี่มอเตอร์ไซค์เก็บไปเลยครับ นะครับ เฮาก็ได้หลายแหละ พอแล้วครับ <laughs> สิกินบ่เบิดนะครับ ไป กลับบ้านกันครับ ครับ หลังจากเฮาไปเก็บมันมาแล้วนะครับ เฮาก็มาเด็ดไอ้ยอดอ่อนมัน เด็ดใบ บอกง่ายๆ คือเด็ดใบออกนะครับ ออกจากก้านมัน จากกิ่งมันนะครับ เพื่อสิเอาไปต้มให้มันเซาขมนะครับ ถ้าเอาไปต้มเลยมันก็สิขมโพดนะครับ กินบ่ได้ดอก <laughs> เอาไปแกงเลยมันขมแฮงครับ มันบ่เป็นตากินนะครับ แล้วแต่ผู้มักบ่จัก <laughs> ผมก็สิต้มจักสองสามน้ำพุ้นล่ะครับ ให้มันจืดๆ แหน่จักหน่อยนะครับ มันสิไปซื้อตลาดหลาย เพิ่นก็มักเอาใบแก่ๆ จั่งซี้ สมนำแหน่นะครับ มันก็เวลาตักซด หรือว่าเรากินไปจั่งซี้ มันก็เสียบรรยากาศ เอ้ย คือหยังก็เสียอรรถรสนะครับ ถ้าหย่ำไปก็ถืกใบแก่สิ ผมก็ โอ้ ไปหาเก็บเอาดีกว่าวะ เพราะว่าผมแกงบ่หลายนะครับ เวลาเราแกงก็ผมก็สิเลือกเอาแต่ใบอ่อนๆ มันเอาสินะ ใบแก่ผมก็สิบ่เอา คือจั่งซี้ผมก็บ่เอานะครับ เพราะว่าเราแกงกินเองก็อยากให้มันแซ่บๆ แหน่ หลังจากเราเด็ดแล้วนะครับ เราก็มาต้มจักน้ำ ต้มจักน้ำสองน้ำก่อนนะครับ ต้ม ไม่ต้มได้สองสามน้ำพอแล้วครับ มันเซาขมนะครับ แก๊สเบิดบัดนี้ สรุปแล้วแก๊สเบิดอีหลีครับ เดี๋ยวไปเติมแก๊สก่อนเด้อ แกงขี้เหล็กน่าจะได้กินว่ามัน 5 ทุ่มหมดแล้วบัดนี้
มาแวะอ้ายก่อนวะ
มาแวะพี่ตามก่อน
มาแวะพี่ตาม <laughs> อันนั้นก็นั่งเฮ็ดหยังคะนั่น นั่งลงคลิป
อันนั้นก็นั่งลงคลิปคือกันครับ
อยู่บ้านบ่มีครับ ว่าสิเปลี่ยนเน็ตใหม่ก็เลยบ่ได้เติม
ว่าสิซุ่มลงคลิปผู้เดียว อุตส่าห์ไปตั้งกล้องเก็บผักขี้เหล็กผู้เดียว
เออ
เอาไปมาหมู่ก็ได้เข้ากล้องนำคือเก่า เออ ย้อนแก๊สเบิด
แก๊สเบิด ไปเติมแก๊สไป ฝากมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง
เดี๋ยวไปเติมแก๊สก่อนครับ ถ่าส้มผมเด้อ 5 ทุ่มก็ถ่าแน่
เมื่อยนำอีหลี
ไปเลาะซื้อแก๊สสิเข้าบ้านครับ มืดพอดีครับ โอ้ย สรุปแล้วแก๊สเบิดครับ โอ้ย อุปสรรคหลายครับ <laughs> กินข้าวเด้อครับ อันที่นี่ มันก็เริ่มจืดแน่แล้วครับ เพราะว่าสิเตรียมตัวแกงมันทีนะครับ เพราะว่ามันเริ่มจืดแล้ว เพราะว่าผมซิมเบิ่งเอานะครับนะ เพราะว่าจืดแล้วครับ <laughs> นะครับ ต้องแหลกแฮงปานใดนะครับ ไป ก็ตำเครื่องใส่นะครับ ตำบักพริก หอมหัวแดงนะครับ ผมก็ใส่กระชายนำนะครับ กระชายนะครับ หอมหัวแดงนะครับ ตำ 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 อันนี้ผมเอาขี้เหล็กใส่เลยนะครับ ตำให้มันเข้าเครื่อง ยังจะเอาไปใส่หม้อนะครับ มันสิหอม เพิ่นว่าเด้ <laughs> อันนี้สูตรผมนะครับ ครับ ใส่หม้อครับบัดนี้ อันนี้ผมต้มน้ำ ค้างน้ำยานางไว้นะครับ ในหม้อ มันก็เริ่มเดือดแล้วครับ มันก็ใส่ลงไปเลยครับนี่ นี่ ตำบักพริกตำหอมหัวแดงนะครับ กระซ้ายนะครับ มักเผ็ดหลายก็ใส่พริกหลายนะครับผมมักพอดีนะครับ ผมใส่พริกแดงน้อยนึงนะครับเพราะว่าผมสิ มีลูกโดดนะครับ ผมมีลูกโดดใส่น้ำนะครับ ครับ เอาตะไคร้ใส่น้ำนะครับ นี่ผมก็ได้หนังมาครับได้หนังงัวนะครับมันในตลาดแบบ เขาเจ้า เขาต้มมาแล้วนะครับ แล้วเขาจะเอาไปเผาแล้วก็ มาทุบออกแล้วก็ไปต้มนะครับมันสิหอมนะครับ20 บาทได้หลายๆครับ ผักขี้เหล็กหน่อยๆแต่ว่าใส่หนังหลายๆเอานะครับ <laughs> พอแล้วครับลงมาหน่อยนึงครับ เอาใส่หนัง มันก็ต้มพร้อมขี้เหล็กนะครับ พอดีให้มันเปื่อยจักหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ่ายมันเดือดจักหน่อยเฮาหนังไปเปื่อยเฮาก็สิมาปรุงนะครับทีนี้ ครับเฮาก็มาปรุงกันนะครับเนาะที่นี่ เดี๋ยวเวลาปรุงนะครับมันเดือดแล้ว หิวข้าวแล้ว <laughs> เดือดแล้ว ใส่เกลือจักหน่อยนะครับ ใส่รสดีจักหน่อยนะครับ มันนี้ใส่สูตร คนไทยนะครับ ใส่กะทินะครับ ใส่กะทิจักหน่อยนะครับ ผมใส่ประมาณ2ช้อนโต๊ะเนี่ยนะครับ ครับมื้อนี้ ใส่กะทิแต่ว่าใส่ปลาแดกนำนะครับ สูตรผม หนังกับ หนังหลายๆครับ แต่หนังงัว <laughs> ใส่น้ำปลาแดกนำ ใส่น้ำปลาแดกนำครับ ผมมักนัวนะครับ สูตรผมสูตรคนไทยผสมปลาแดกนะครับ <laughs> ใส่กะทิพร้อมใส่ปลาแดกพร้อม มันจะคักนะครับ ใส่ปลาครับ ใส่ ผงนัวเลยให้มันเดียวครับ ใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ผมบ่กล้าใส่หลายหรอกครับ หัวผมแห้งล้านอยู่ <laughs> ผมใส่ลูกโดด มีลูกโดด ได้ลูกโดดมานำครับ <laughs> ใส่ลงไปนะครับ เวลากินก็ระวังเอานะครับ บ่ระวังนี่โอ้ยเจอลูกโดดบ่พริกปีนี่เผ็ดอยู่นะครับเผ็ดแต่ว่าเผ็ดแบบแซ่บๆนะครับเนาะมันบ่ฉุน พอแล้วครับปรุงมัน ใส่ผักอีตูดีนะครับ ใส่ผักอีตูภาษาอีสานนะครับเนาะ ภาษากลางเขาเอิ้นใบแมงลักนะครับ พอแล้วครับปิดแก๊ส นะครับ หนังอย่างหลาย เหนียวตุยๆนะครับ ไปกินนำกันครับ ไปกินพอดีเลย มาเด้อครับกินข้าวนำกันครับวันนี้ วันนี้กินพิเศษครับวันนี้กิน กับแม่สองคนครับวันนี้ อันนี้ก็คุมเมียเข้ากล้องเอาครับ <laughs> เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องนะครับ
สุดนอน
น้อยบ่
ใช่ ฝนสิตกไปเลย
ฮะ
ฝนมันตก
เนี่ยเพิ่นใส่ชุดนอนมากินนะครับเพราะว่าเพิ่นอาบน้ำแล้วเพิ่นว่า มันเลิกเลยครับ กินข้าวเลิกครับ ที่ยำครับยำนางไหนอยู่บ่
ลูกโดดนี่แล้ว
ระวัง เขาใส่ลายอยู่โดด
เป็นช่วง
หน่อยหน่อย เขาใส่ประจำ ข้าวกินสองคนก็บ่ได้กินหลายดอกครับกินสองอย่างนี่แหละครับ <laughs> เอ้ยกิน สองคนอย่างหนึ่งนี่ก็พอแล้วครับ ถ้าสิเฮ็ดสองสามอย่างมันก็กินบ่เบิดนะครับเพราะกินสองคน เฮ็ดแซ่บหลายก็บ่ได้ไข่ยืนอยู่เสือเขียวๆนี่ครับ เฮ็ดแซ่บก็บ่ได้นะครับ
ที่ไหน
กินข้าวเทื่อละสามจานเพิ่น ครับผม ทีนี้ผมจะขอตัวกินข้าวแล้วครับเด้อ เพิ่นเขินกล้อง เพิ่นอายกล้อง เพิ่นกินบ่กล้าซดคำใหญ่ <laughs> กินคือเก่าบ่ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอั๋นบ้านนอกแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปให้พี่น้องเบิ่งแหน่ครับ เพราะว่าอันนี้ก็ผมอุตส่าห์ตั้งใจคุมเพิ่นมาเข้ากล้องจนได้นะครับ จะได้ขอตัวลานะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย